จะเด็ดมาย่อมเลยครับแม่
แม่กะว่าย่อมอุ้ยปาติโทปาติโท เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ผู้บ่าวผู้สิเอาเป็นลูกเขยน่ะผู้สิเป็นลูกเขยแม่อยู่นี่
มึงเบิ่งบักบุญจันทร์
มึงหนีเดี๋ยวนี้ มึงจะพ่อแม่ผู้ใหญ่ในตำนานแม่นบ่มือนี้ละมึงสิถึกตีนกู มานี่
วาสนาแม่
โอ้ยจะเป็นหลัก
แม่ครับ
ตายแล้วไงตายแล้ว
แม่อย่าพาก
ไอ้บุญจันทร์
ตายแล้วตายแล้ว
อย่าพากเมียผมนะครับแม่
เมื่อบ้านนะแม่ เมื่อบ้านนะแม่ เสียใจมา จะเด็ดโอ
จะได้ครับแม่
้ยเป็นอย่างมันจะคอยปึกคักแท้ มันคือปึกคือสัวซ้ำน้ำมาก่อนแท้
แม่
นี่คนรอรอหน้าตาดีๆจังซี่น่ะเป็นอย่างจังบ่มักสั่งบ่เกิดพร้อมกันกับแม่เนี่ยนะ
จันจันรูปหลังกูในจัน รูปหลังกูในจันรูปหลังกูในกูสิเดียดคนรอกูสิเดียดคนผู้ดีจัน
แม่
แม่ป้าครับ
ขั้นแม่ว่าไอ้ใจเด็ดรอน่ะแม่เก่ากับเราซะ
เอา
สั่งมาเว้ย
เขาบ่เอาแม่เขามักลูก
ลูกบ่มักแม่แม่ลูกมักไอ้บุญจันทร์
บ่มักกระทางแม่มักมึงต้องเอาเมื่อบ้านนะแม่จะเด็ด
ครับแม่
จัดการมัน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับแม่
จัดการมันเลย มึงบ่ต้องมาลอยหน้าลอยตาดอก มึงจือไว้ อย่าสะไฟสูงเกินสักไฟลักเกินโตเบิ่งเงาหัวเจ้าของแน่ กรุณาตักน้ำใส่กะโหลกสงบเบิ่งเงามึงเด็กอีหามึงบอกลองน้องมึงเดี๋ยวนี้
บักบุญจันทร์มันตักน้ำใส่กระโหลกสงบรูเงาอยู่แต่ว่ามันบ่เห็น
ไปยัง
น้ำคุณ
แม่มึงเอ้ยมึงบุกหลายเนาะ ไป
ไป
อีบ้าเมื่อนะแม่
เออ
แม่
วาด วาสนา
หยุดเดี๋ยวนี้บักบุญจันทร์
แม่
จัดการเลย
มึงได้ยินคักไปวังหัน
จะเด็ด
ผมจะเด็ด
เอาเลยล่ะเอาเลย
แม่เพิ่นเลือกกูมึงได้ยินบ่ จังใด แม่เว้าจังใด ลูกกสิว่าจังสั่นละวะ มึงสิว่าจังใดบักบุญจันทร์
บักจะเด็ด มึงจะคิดว่ามึงแน่นะ
กูก็ว่าแน่แล้วเว้ย
มึงหารู้ไหมว่า วาสนานะ เขามักกู เขาเป็นของกู เขาไม่ได้มักมึง มึงได้ยินบ่ บักจะเด็ด
มึงหูบ่ แต่แม่เขามักกู
แม่มักมึงเอาก็แม่ที่ล่ะ
มึงบอกอย่างสิมึงบ่ยอมแม่นบ่ มึงบ่ยอมกูแม่นบ่บักบุญจันทร์ จังสั่นเมื่อกูจะได้สู้กันแล้วเว้ยมื้อนี้ บักบุญจันทร์ มึงสำคัญตัวผิดแล้วกูเป็นเสือมึงเป็นแมว อย่าอ้างแขวเว้าแนวอื่น มึงสิยอมกูว่ามึงนี่
บ่ยอม
คันมึงเห็นนากูนี่ มึงควรแลนไปแล้วเด้อนี่ สิลอยหนาลอยตายยังสิ่งใด
บักเจเด็ด มึงแค่หมาล่าเนื้อ เชิญเกี่ยวพอมึงมา
ผู้ใดเป็นมาเป็นแมวกันแน่วะ
วาสนาเป็นเมียกูได้สอนสู้นอกกันแล้ว มือนี้กู ขอฝากห้อยแป้ว เป็นเสือไผเป็นเสือไผเป็นแมวฝากห้อยแป้วให้มึง
ก็ต้องกูตัวนอเป็นเสือเนาะ
จือ ที่ผ่านมา ว่าถือ ถือว่าต่อแต่นี้ บ่มีเพื่อน ดอกจังมึงเด้นอ
โอ้
เออ ไอ้เป็น เออ
มึงด่ากูตีปักบุญจันทร์ มึงจำไว้ กูผู้หนึ่งล่ะ ที่บ่เคยเห็นมึงเป็นหมู่คือกันละเว้ย
เหรอ กูก็ไม่เคยเห็นมึงกันหรอวะ ภาษาแค่ ผู้สาวคนเดียว ยังมีหน้ามันหยาดอยู่ คันรอจริง พุ่นอยู่แต่ล่างพุ่นเขาว่าไปหาเอา ไปหาเอาอย่างเมียคน
มึงว่าอย่างสิมึงบ่ยอมกูเป็นบ่
บ่ยอมเว้ย
ได้เลยได้เลย มึงกับกูได้เห็นดีกันมื้อนี้ล่ะ
เฮ้ย
มึงเสียวจังได ยอมบ่ ยอมบ่บ่ยอมกูติมึงบ่ยอมกูเป็นบ่ เอาแม่ ลุกขึ้นมาสู่กู
โอ้ ตาโตโกงระเบียบกับพ่อแย่งแล้วมาเวทีเสียงอิสานกันยังมาถีบด้วยอีกที ลูกพ่อเอเป็นเหมือนบ่นี่
เศร้าเบาเศร้าเบา
มึงคิดว่ากูสิยอมเป็นบ่
เอาแม่กูบ่ย่าน
กูบ่เอามืออันมีขาของกู ไปแตะต้องโตของมึงดอกเว้ย
เอาเซ่
บักจะเด็ดบักผู้ให้
เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่มึงกรีดเลยเออ ปักบุญจันทร์ ปักบุญจันทร์
ฝากไว้ก่อนนะ
มึงกล้าเฮ็ดกูได้จังได มึง กูบ่ยอม กูสิบอกเพื่อไปทวงหนี้มึง